สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะขณะนี้เราก็เล่นการละเล่นเข้านางไซนะคะ
มาวิ่งเข้าใจ ปลาช่อนมานอนลองใจจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย เอ้ยละลูดแจ้งมะกรูดใส่กับเนื้อชาใครเอ้ยได้เป็นลูกเคยกลางแกงเนื้อช้างใส่ใบมะกรูดเอ้ยจึงแกงเนื้อช้างใส่ใบมะกรูดเอ้ย ไปมาลีลีปากดีมาวิ่งเข้าใจปลาช่อนมานอนลองไห้จะคิดถึงใครไอ้ชอบจะดูตะโพใหญ่เอ้ยจะคิดถึงใครไอ้ชอบจะดูตะโพใหญ่เอ้ยจากไหนมาทีลีปากดีมาวิ่งเข้าใจ ปลาช่อนมานอนลองไห้จะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย
อ้าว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  อ้าว <laughs> นางใส่ชุดสีแดงในวันนี้ <laughs> เออ ใส่ชุดสีแดงขอฝนเลย <laughs> เออ เออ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 
ปลากะดีมาวิ่งเข้าใจ ปลาช่อนมานอนลองไห้จะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อน
โอ้ยยังแตกนางใส่กันเอ้า
ใครเอ้ยได้เป็นลูกเคยกลางกินแกงเนื้อช้างใส่ใบมะกรูดเอ้ยกินแกงเนื้อช้างใส่ใบมะกรูด
เออ เล่นเล่นตึกตึก
ไปมาลีลีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจ ปลาช่อนมานอนลองไห้จะคิดถึง
เออลูกลูกหลานๆไปด้วยเด้อ
ไปเก็บเห็ด มาไหลน้ำไหลมาก็เฮ็ดตะเฮ็ดตายจะ ไปมาลีลีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจปลาช่อนมานอนลองไห้จะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย มาลีลีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจปลาช่อนมานอนลองไห้จะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย เอ้ยแกงมะกรูดใใส่กับยาชา ใช่เอ้ยเลยเป็นลูกเคยการกินแกงยาชาใส่ใบมะกรูดเอ้ยแกงยาชาใส่ใบมะกรูดเอ้ย ไปมาดีดีปลากะดีมาวิ่งเข้าใส่ปลาช้อนมานอนลงไอจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย ไปเก็บ น้ำไหลมาก็เก็บ ตายจะได้เก็บ ไปมาดีดีปลากะดีมาวิ่งเข้าใส่ ปลาช้อนมานอนลงไอจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย ไปเก็บเห็ด มาได้น้ำไหลมาก็เฮ็ดเฮ็ดตายจะได้เฮ็ด มาได้น้ำไหลมาก็เฮ็ดเฮ็ดตายจะได้เฮ็ด
ถ่ายนางไซ
ไปมาดีดีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจปลาช้อนมานอนลงไอจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย ไปมาดีดีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจปลาช้อนมานอนลงไอจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย ไปมาดีดีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจปลาช้อนมานอนลงไอจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อน
<laughs> ปวดแขนแล้วเนี่ย
เก็บเพาะ มาได้น้ำไหลมาก็เฮ็ดเฮ็ดตายจะได้เฮ็ด ไปมาดีดีปลากะดีมาวิ่งเข้าใจปลาช้อนมานอนลงไอจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ยจะคิดถึงใครจะแค้นอ่อนเอ้ย ทำกันทุกอย่าง เส้นทางหัวใจ สายน้ำกัน ก็ไม่หวั่นตรงไหน หากจะคิดข้ามไปหากันฉันพร้อมเสมอ แทนกัน